สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันอาทิตย์ที่ 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเยี่ยมประชาชนที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดตรังและจังหวัดพัทลุง วันนี้หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดศาลหลักเมืองพัทลุงตั้งอยู่บริเวณวัดควนปรงหมู่ 2 ตำบลท่ามีรำ อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุงแล้วได้ทรงเยี่ยมประชาชนชาวพัทลุงที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทซึ่งประชาชนต่างปลื้มปิติที่ได้ชื่นชมพระบารมีในระหว่างเส้นทางที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งผ่านประชาชนจากพื้นที่ต่างๆทั้งในพื้นที่จังหวัดพัทลุงและจากจังหวัดใกล้เคียงเช่นจังหวัดสงขลา จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดสุราษฎร์ธานี รวมทั้งมีประชาชนจังหวัดปัตตานี ต่างโบกธงชาติ ธงพระปรมาภิไธยวปร และธงพระนามาภิไธยสท และพร้อมใจกันเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญ นอกจากนี้มีพระสงฆ์จากวัดต่างๆในพื้นที่จังหวัดพัทลุง เช่น วัดบ้านสวน วัดภูเขาทอง วัดลานแซะ และวัดคูหาสวรรค์ไปเฝ้า พร้อมทั้งได้ถวายพระพุทธรูป จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานตรัง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง เพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร โดยก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้ทรงเยี่ยมประชาชนที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททรงเสด็จ ณ บริเวณท่าอากาศยานตรังอย่างเนืองแน่น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้โบกพระหัตถ์แย้มพระสวนและทรงพระราชปฏิสันถานกับประชาชนอย่างใกล้ชิด ยังความปลื้มปิติแก่ประชาชนที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเป็นล้นพ้นและต่างเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญดังกึกก้องเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี สำหรับจังหวัดตรังเป็นจังหวัดหัวเมืองชายทะเลฝั่งตะวันตกตั้งขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์มีพื้นที่ประมาณ 4,941.439 ตารางกิโลเมตร การปกครองแบ่งออกเป็น 10 อำเภอ 87 ตำบล 723 หมู่บ้าน 84 องค์การบริหารส่วนตำบล และ 15 เทศบาล ชาวตรังส่วนใหญ่มีอาชีพทำการเกษตรที่สำคัญคือทำสวนยางพารา ส่วนอาชีพเพาะปลูกอื่นๆรองลงไปคือทำนา ทำสวนมะพร้าว สวนผลไม้ เช่นเงาะ ทุเรียน ปลูกกาแฟ และบางท้องที่ทำสวนพริกไทย ส่วนประชาชนที่อยู่แถบชายฝั่งทะเลอันดามันมหาสมุทรอินเดีย มีอาชีพทำประมง โอกาสนี้เสด็จขึ้นแท่น ทรงรับการถวายความเคารพจากทหารกองเกียรติยศ และประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตกรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานปริญญาบัตร วุฒิบัตร ประกาศนียบัตร และเข็มวิทยาฐานะ แก่ผู้ทรงคุณวุฒิและผู้สำเร็จการศึกษา จากสถาบันการศึกษาทางทหารชั้นสูงประจำปีการศึกษา 2562 วันนี้เวลา 18:06 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนำผู้ทรงคุณวุฒิและผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษาทางทหารชั้นสูงประกอบด้วยวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร วิทยาลัยเสนาธิการทหาร วิทยาลัยการทัพบก วิทยาลัยการทัพเรือ วิทยาลัยการทัพอากาศ โรงเรียนเสนาธิการทหารบก โรงเรียนเสนาธิการทหารเรือ และโรงเรียนเสนาธิการทหารอากาศประจำปีการศึกษา 2562 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานปริญญาบัตร วุฒิบัตร ประกาศนียบัตร และเข็มวิทยาฐานะ สถาบันการศึกษาทางทหารชั้นสูง เป็นสถาบันการศึกษาหลักของกองทัพ มีความมุ่งหมายให้นักศึกษาได้เพิ่มพูนความรู้ความสามารถ และประสบการณ์ในวิทยาการสาขาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติ เพื่อให้สามารถประเมินและกำหนดยุทธศาสตร์ชาติ ยุทธศาสตร์ทหาร อำนวยการปฏิบัติการร่วม และสามารถปฏิบัติหน้าที่ในทหารฝ่ายเสนาธิการของกองทัพได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยในปีการศึกษา 2562 มีผู้สำเร็จการศึกษารวมจำนวน 1,306 ราย โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราโชวาทแก่ผู้ทรงคุณวุฒิและผู้สำเร็จการศึกษาเพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อความมั่นคงของประเทศชาติและประโยชน์สุขของประชาชน
การรักษาและสร้างเสริมความมั่นคงของประเทศนั้น จะประสบผลสำเร็จได้ด้วยการร่วมแรงร่วมใจของทุกคนทุกฝ่าย ที่ปฏิบัติหน้าที่ของตนอย่างเต็มกำลัง ความรู้ความสามารถ ให้งานทุกด้านของชาติ ดำเนินก้าวหน้าพร้อมกันไป ท่านทั้งหลายซึ่งเป็นผู้ บริหาร ระดับสูงของหน่วยต่างๆทั้งฝ่ายทหารและพลเรือน จึงจำเป็นต้องเข้ารับการศึกษาอบรมเป็นพิเศษ ในสถาบันการรักษาความมั่นคง ระดับสูงของชาติ เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจในศัพทวิทยาการ เกี่ยวข้อง กับการรักษาความมั่นคงอย่างถูกต้องตรงกัน จนทำให้แต่ละคนสามารถปฏิบัติงาน ในหน้าที่ของตน ให้ประสานส่งเสริม กับงานของทุกคนทุกฝ่าย ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นเอกภาพ ถ้าทุกท่านพร้อมใจกัน ปฏิบัติดังนี้ ด้วยความอุตสาหะเข้มแข็ง ความรอบคอบ ระมัดระวัง และความสุจริตบริสุทธิ์ใจ โดยมีความมั่นคงของประเทศชาติและผลประโยชน์ของประชาชน เป็นเป้าหมายร่วมกัน เขาหวังได้ว่า ชาติบ้านเมืองของเรา จะดำรงมั่นคงอยู่ ด้วยความวัฒนาผาสุขตลอดไป
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในงานเดินวิ่งเขาชะโงกซูเปอร์ฮาฟมาราธอน 63 วันนี้เวลา 9:02 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายก โอกาสนี้ทรงนำข้าราชการนักเรียนนายร้อยและประชาชนเดินระยะทาง 3 กิโลเมตรในงานเดินวิ่งเขาชะโงกซูเปอร์ฮาฟมาราธอน 63 ซึ่งงานดังกล่าวจัดโดยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและสำนักงานกองทุนสนับสนุนการส่งเสริมสุขภาพ รวมทั้งภาคีเครือข่ายเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดนครนายกและสร้างเสริมให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของการมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง การจัดงานครั้งนี้เป็นการจัดงานภายใต้ชีวิตวิถีใหม่หรือ New Normal มีมาตรการป้องกันความปลอดภัยของผู้เข้าร่วมกิจกรรมสูงสุด ในการนี้พระราชทานถ้วยรางวัลและประกาศนียบัตรแก่ผู้ชนะการแข่งขันวิ่งซุปเปอร์ฮาฟมาราธอนระยะทาง 33 กิโลเมตร วิ่งฮาฟมาราธอนระยะทาง 16 กิโลเมตร และวิ่งมินิมาราธอนระยะทาง 10 กิโลเมตร ทั้งได้พระราชทานประกาศนียบัตรแก่ผู้ชนะการแข่งขันยิงปืนการกุศลรายการแชมป์เขาชะโงกครั้งที่ 10/63 และผู้ชนะเลิศโครงการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพด้านวิทยาศาสตร์การบินโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าครั้งที่ 7/63 อีกด้วย
อืมดีมากเลย เป็นไง
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณประทานพระวโรกาสให้คณะภิกษุสงฆ์และบุคคลต่างๆเฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 5 พฤษภาคม 2563 วันนี้เวลา 15:57 นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณเสด็จออกณห้องประชุมใหญ่สถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร ประทานพระวโรกาสให้คณะภิกษุสงฆ์และบุคคลต่างๆเฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 5 พฤษภาคม 2563 อาทิพระภาวนามังคลาจารย์เจ้าอาวาสวัดพระวรราชาธินัดดามาสในพระอุปถัมภ์นำตัวแทนคณะกรรมการเฝ้าถวายพระพรพร้อมทั้งถวายเงินเพื่อทรงใช้สอยตามพระอัธยาศัยและถวายวัตถุมงคลที่ระลึก พระครูโกศลสิกขกิจประธานกรรมการบริหารมูลนิธิหลวงปู่สวงนำคณะกรรมการบริหารมูลนิธิเฝ้าถวายพระพรพร้อมทั้งถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัย พระครูวิเทศขันตยาภรณ์เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพเยอรมนีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารนำคณะผู้แทนวัดพระธาตุดอยสุเทพเยอรมนีเฝ้าถวายพระพรพร้อมทั้งถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัยและถวายพระบรมธาตุดอยสุเทพจำลองและของที่ระลึก ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนำคณะผู้บริหารคณาจารย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเฝ้าถวายพระพรพร้อมทั้งถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัย พลตำรวจโทอรรถกิจ ธารีฉัตรนายกสมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่เฝ้าถวายพระพรพร้อมทั้งถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัย นายวินยุทธ คชภักดีนายกสมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่เฝ้าถวายพระพรพร้อมทั้งถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัย นายสุทธิภักดิ์ จิราธิวัฒน์กรรมการบริหารบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัดนำคณะผู้บริหารบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัดเฝ้าถวายพระพรพร้อมทั้งถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัย ดร.สุชัช ศรีแก้ว นายกสมาคมพลังงานทดแทนเพื่อความยั่งยืนนำคณะทำงานโครงการส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนในโครงการเกษตรอาทิตยาธรในพระดำริพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณเฝ้าถวายพระพรพร้อมทั้งถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัย ดร.ทาวิทย์ถนอมจิตกรรมการและเลขานุการกองทุนพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิมลฉัตรนำคณะบุคคลเฝ้าถวายพระพรพร้อมทั้งถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัย นางณัฐนันท์กำจัดนายกสมาคมผู้นำสตรีพัฒนาชุมชนจังหวัดปทุมธานีนำคณะกรรมการและที่ปรึกษาของสมาคมเฝ้าถวายพระพรพร้อมทั้งถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัย นายกิติศักดิ์หนูชัยแก้ว อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเกริกนำคณะบุคคลเฝ้าถวายพระพร นายเคนทาโร่ คาบาต้านำคณะบุคคลเฝ้าถวายพระพรพร้อมทั้งถวายเงินเพื่อสมทบทุนโครงการเกษตรอาทิตยาธร รองศาสตราจารย์ดร.สำเนาเสาวกุล รองอธิการบดีประจำวิทยาเขตสุรินทร์นำคณะผู้บริหารวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์และผู้ชนะการแข่งขันในกิจกรรมเดินวิ่ง Fourth Run for Care at สุรินทร์เฝ้าถวายพระพรพร้อมทั้งถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพพร้อมคณะเฝ้าถวายพระพรพร้อมทั้งถวายโล่เกียรติคุณคนดีของสังคมแด่โครงการเกษตรอาทิตยาธร
เกล้ากระหม่อมฉัตรไลนอร์ทกรุงเทพ ประธานจัดงานกราบทูลรายงาน น้อมถวายมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ ถวายแจกันดอกไม้แสดงความยินดี ผู้อำนวยการสำนักกิจการนักศึกษา
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีจารึกหิรัญญบัตร วันนี้เวลา 13:12 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีจารึกหิรัญญบัตรณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ซึ่งปีนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาพระเทพยานวิเทศขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรอง มีราชทินนามว่าพระพรหมวชิรญาณ พระพรหมวชิรญาณโรเบิร์ต สุเมโธ ชื่อเดิมโรเบิร์ต คาแจ็คแมน เกิดวันที่ 27 กรกฎาคม 2477 บรรพชาเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2509 และอุปสมบทเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2510 ที่วัดศรีสะเกษจังหวัดหนองคาย มีพระราชปรีชาญาณมุนี นวลเขมจารี เจ้าคณะจังหวัดหนองคายเป็นพระอุปัชฌาย์ โดยเป็นพระลูกศิษย์ชาวตะวันตกรูปแรกของพระโพธิญาณเถรชาสุภัทโทที่น่าเคารพเลื่อมใสทำรงตนอยู่ในข้อวัตรปฏิบัติสายวัดป่ากรรมฐาน ปฏิบัติศาสนกิจเผยแผ่พระพุทธศาสนานานกว่า 34 ปีด้วยความเสียสละส่งผลให้เกิดวัดป่าสายกรรมฐานกว่า 20 แห่งในประเทศอังกฤษ สวิตเซอร์แลนด์ อิตาลี โปรตุเกส สหรัฐอเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ อีกทั้งเป็นพระชาวตะวันตกรูปแรกที่ได้รับสมณศักดิ์ให้เป็นหนึ่งในพระราชาคณะของคณะสงฆ์ไทย ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะที่พระสุเมธาจารย์ สำหรับคุณประโยชน์ต่อพระศาสนาและประเทศชาติเป็นกรณีพิเศษเมื่อปี 2535 และได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์มาโดยลำดับ ปี 2562 ได้รับพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นเทพที่พระเทพยานวิเทศในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และปีนี้ได้รับพระกรุณาโปรดสถาปนาขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรอง มีราชสถินนามตามที่จารึกในหิรัญญบัตรว่า พระพรหมวชิรญาณไพศาลวิเทศศาสนกิจ วิจิตรธรรมปฏิภาณวิปัสสนาญาณวงศ์วิสิทธิ์ ราชมานิตวชิราลงกรณ์มหาคณิสสรบวรสังฆาราม คามวาสี ในวันที่ 14 พฤศจิกายน 2563 จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ดิฉันชลพร ณ พินทากร สวัสดีค่ะ